ดวงชะตาของผู้ที่เกิดปีกุน ประจำเดือนตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกในคำพยากรณ์ดวงชะตา สำหรับในคลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดวงประจำเดือนตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในเดือนตุลาคมเป็นเดือนสุดท้ายของหน้าฝน เดือนนี้ก็อาจจะมีฝนฟ้าพายุคะนองส่งท้ายฤดู ก่อนจะเข้าสู่ช่วงฤดูหนาวถัดไป ดูจากปริมาณฝนที่มาก ได้มีพายุเข้ามาแล้วหลายลูก เกิดน้ำท่วมกันหลายพื้นที่ในวงกว้าง โดยเฉพาะภาคเหนือและอีสาน ด้วยความที่ปริมาณน้ำมีมาก และกำลังจะไหลลงสู่ที่ต่ำ หลังจากพื้นที่ตอนบนหายจากน้ำท่วมแล้ว ทีนี้ก็ถึงคราวของภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ที่อาจเสี่ยงน้ำท่วมได้ เพราะมวลน้ำที่มากไหลลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยา เพื่อไปลงในอ่าวไทย ถ้าไม่มีการบริหารจัดการที่ดี ปีนี้อาจจะเกิดน้ำท่วมกรุงได้นะครับ ต้องระวังกันไว้หน่อย เดือนนี้เป็นช่วงท้ายฤดูฝน กำลังจะเปลี่ยนผ่านเข้าสู่ช่วงฤดูหนาว เมฆฝนเริ่มจางหาย เผยให้เห็นท้องฟ้าอันสดใสมากขึ้น เปรียบกับดวงชะตาประจำเดือนนี้ครับ ที่มีหลายดวงกำลังจะผ่านพ้นมรสุมที่มาปกคลุมหลายเดือน ดวงผ่านพ้นเคราะห์ร้าย เตรียมเข้าสู่ชีวิตใหม่ที่สดใส ช่วงนับจากเดือนนี้คือเดือนสิบถึงเดือนสิบสอง มีหลายดวงจะกลับมารุ่งพุ่งขึ้น ดวงพลิกฟื้น เปลี่ยนแปลง จากร้ายกลายเป็นดี ดวงปรับตัวดีขึ้นในหลายๆด้าน ทั้งทางด้านการเงิน การงาน ความรัก ความสุขสมหวัง สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามา เป็นช่วงที่จะกลับมาคึกคัก มีความหวัง มีความสุขมากขึ้น เงินทอง แน่นอน ย่อมจะไหลมาเทมามากขึ้น นับจากเดือนนี้ไปจนถึงสิ้นปี เราไปดูดวงแต่ละด้านกัน ว่าจะเป็นอย่างไรต่อจากนี้ครับ ดวงชะตาในเดือนนี้เป็นช่วงที่ดีมากทีเดียวครับ ให้เตรียมตัวไว้ เพราะคุณกำลังจะได้สิ่งดีๆ แบบเกินความคาดหมาย โดยเฉพาะเรื่องการเงินกับด้านการงานครับ ที่กำลังจะมีข่าวดี ที่จะทำให้คุณชื่นใจ หายเหนื่อย หากก่อนหน้านี้ชีวิตมันตกต่ำ มันย่ำแย่ มีแต่ปัญหา เจอแต่เรื่องร้ายๆมาตลอด ก็ต้องบอกเลยว่านับจากเดือนนี้เป็นต้นไปครับ จะไม่เจอเรื่องเหล่านี้อีก เพราะดวงได้มาถึงจุดเปลี่ยนที่สำคัญ ที่จะส่งผลให้ดวงพลิกฟื้น พ้นเคราะห์จากสิ่งเลวร้ายต่างๆ กลับมาดวงดีขึ้น เกิดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต มีความหวัง มีพลัง ที่จะลุกขึ้นมาต่อสู้ได้อีกครั้งครับ ลักษณะจะเป็นเหมือนเมฆหมอกที่จางหาย กลับไม่เห็นท้องฟ้าที่สดใส ปัญหาต่างๆ เริ่มคลี่คลายลง มีสิ่งดีๆเข้ามาแทนที่ นับจากเดือนนี้เป็นต้นไปครับ ตลอด สาม เดือนที่เหลือของปี ดวงจะกลับมาดีขึ้นอีกครั้ง โชคเข้าข้าง บุญเก่าเข้ามาช่วยอีกแรง ให้คุณสำเร็จสมหวังตามที่ตั้งใจ ไม่ว่าจะเป็นด้านการเงิน กิจการงานต่างๆ มันจะเริ่มดีวันดีคืน ต่อเนื่องไปจนถึงสิ้นปี หกแปด นี้เลยทีเดียวครับ และในเดือนตุลาคมก็จะเป็นเดือนที่คุณจะมีโอกาสได้หมุนเงินเยอะขึ้นครับ และจะมากกว่าปกติ โดยเฉพาะเงินก้อนจะได้หมุนใช้จ่ายกันหลายหนครับ ส่วนใหญ่จะเกี่ยวข้องกับรายจ่ายในบ้านครับ ในครอบครัวก็ต้องวางแผนกันให้ดีๆครับ เพราะถึงแม้จะมีเงินมีทองเข้ามาเยอะขึ้นก็จริง แต่ก็ยังประมาทไม่ได้ครับ เพราะยังมีรายจ่ายรออยู่ ในช่วงปลายปีหลายคนก็จะได้เงินก้อนอีกรอบครับ อย่างคนทำงานประจำก็มีโอกาสจะได้โบนัสก้อนใหญ่ รับทรัพย์กันสมใจครับ ส่วนคนทำมาค้าขาย ประกอบธุรกิจ การค้าการขายจะเริ่มกลับมาคึกคักอีกครั้งครับ ส่งผลให้คุณจะมีรายได้เพิ่มขึ้นหลายเท่าตัว ได้กำไรเป็นกอบเป็นกำ มีลูกค้าแน่นร้าน ทั้งลูกค้าเก่าที่หายหน้าไปนาน แล้วก็ลูกค้าใหม่ที่มีเพิ่มเข้ามา ก็เรียกว่าเป็นช่วงกอบโกยกำไรส่งท้ายปีเลยครับ ก็รับรองว่าปีนี้คุณจะรวยปังยิ่งกว่าเดิมครับ ทางด้านอุปสรรคในชีวิตก็เริ่มจะหมดไปครับ ทุกอย่างจะเบาบางลง เป็นระยะที่คุณจะมีความสุขในชีวิตมากขึ้น พอมองเห็นความหวัง เห็นสิ่งดีๆที่เข้ามา มีโอกาสใหม่ๆ ช่องทางดีๆ แถมก็ยังมีคนช่วยเหลือสนับสนุนเข้ามาอุปถัมภ์ด้วยอีกนะครับ ชะตาชีวิตราบรื่นขึ้นมากทีเดียวครับ ส่วนทางด้านโชคลาภประเภทลาภลอย เสี่ยงโชค หรือว่าถูกหวยถูกรางวัล เดือนนี้อาจจะผิดหวังหน่อยนะครับ เพราะดวงไม่ค่อยมีเท่าไหร่ครับ อาจจะได้ไม่คุ้มเสีย หรือว่าเกิดเป็นทุกขลาภ ได้เงินมา แต่ก็ต้องแลกกับอะไรบางอย่าง ที่ต้องสูญเสียไป มันดูไม่ค่อยจะคุ้มกันเท่าไหร่ครับ ช่วงนี้ก็เก็บเงินไว้ก่อนดีกว่าครับ ไปปลายปีดวงจะกลับมาใหม่ครับ ถึงเวลานั้นก็ค่อยว่ากัน เพราะด้านโชคลาภระยะนี้ มันจะหนักไปทางการได้มาที่เป็นสิ่งของ เป็นสินทรัพย์มากกว่า น้ำหนักมันไปทางนั้นครับ ด้านเสี่ยงโชคจึงไม่ค่อยเด่นเท่าที่ควรครับ กลับมาดูที่ดวงการงานในเดือนนี้กันบ้างครับ ซึ่งด้านการงานช่วงนี้คุณอาจจะได้รับมอบหมายโครงการใหม่ๆ ที่สำคัญกับคุณมากๆ เป็นความไว้วางใจจากทางผู้หลักผู้ใหญ่ ที่ไว้ใจให้คุณรับผิดชอบงานนี้ ซึ่งถ้าคุณทำผลงานออกมาดี ก็รับรองว่าอนาคตสดใสอย่างแน่นอนครับ ถ้าจะหวังด้านการเลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่ง มีโอกาสแน่นอนครับ และภาพรวมดวงการงานระยะนี้ คุณก็มักจะได้เข้าไปเกี่ยวข้องกับทางผู้หลักผู้ใหญ่อยู่บ่อยครั้ง อย่างหัวหน้าเจ้านาย ผู้บริหารระดับสูง อาจจะมีการประชุมเรื่องงานกันอยู่บ่อยขึ้น มีงานใหม่ๆเข้ามาให้ทำในเร็วๆนี้ครับ และอนาคตอันใกล้ ก็เรียกว่างานล้นมือ มีงานรอต่อคิวอีกเพียบครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีงานทำ และก็ไม่ต้องกังวลว่าจะไม่มีคนช่วยนะครับ เพราะจะมีคนมากมายมาคอยช่วย support การทำงานของคุณ ให้สำเร็จเสร็จสิ้นตามระยะเวลาที่กำหนดได้ ไม่ต้องรับผิดชอบงานตามลำพังครับ ระยะนี้คุณมักจะได้รับงานโครงการระยะยาวครับ ที่มีความซับซ้อนและใช้เวลานานกว่าจะแล้วเสร็จ คุณก็ต้องใช้ความรู้ความสามารถสูง จึงจะทำงานนี้ได้สำเร็จครับ แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่ เพราะคุณมีทักษะความรู้ที่ดีอยู่แล้ว คงไม่ยากเกินความสามารถครับ ส่วนคนที่ทำธุรกิจส่วนตัว ทำการค้าหรืองานบริการ คุณอาจจะได้หุ้นส่วนมาเพิ่ม หรือได้คู่ค้าใหม่ๆ รวมถึงการค้าต่างๆ ก็จะเริ่มกลับมาคึกคัก ลูกค้าแน่นร้าน มีรายได้เพิ่มขึ้นหลายเท่าตัว มีกำไรเป็นกอบเป็นกำ ไปจนถึงช่วงส่งท้ายปีเลยทีเดียวครับ แต่ก็ต้องวางแผนบริหารจัดการงานให้ดีนะครับ จะได้ไม่มีปัญหา ฝากเตือนเรื่องการเดินทางระยะนี้ไว้หน่อยครับ ถ้ายังไม่จำเป็นก็ควรงดเดินทางไกลๆครับ ไม่ว่าจะไปต่างจังหวัดหรือว่าต่างประเทศ ให้ระวังเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นแบบไม่คาดฝัน การเดินทางมักไม่ค่อยราบรื่น มีปัญหา มีอุปสรรคเยอะ ซึ่งถ้าประมาทก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ โดยเฉพาะทางด้านทิศเหนือครับ ควรระวัง เป็นไปได้ก็อย่าไปทางทิศนี้ครับ จะมีภัยอันตราย อยู่กับบ้านจะปลอดภัยกว่าครับ ระยะนี้ดวงการเดินทางไม่ค่อยดีครับ อาจจะมีเคราะห์ในช่วง หนึ่งถึงสอง เดือนนี้ครับ ซึ่งถ้าจะปลอดภัยหายห่วง ก็คือช่วงเดือนธันวาคมนั่นแหละครับ จึงจะเริ่มออกเดินทางไกลๆได้ ไม่มีปัญหา ถ้าคนที่ทำงานอยู่กับบ้าน ไม่ต้องเดินทางไปไหน ก็จะปลอดภัยกว่า แถมยังจะมีโชคอีกด้วยนะครับ แต่ถ้าเดินทางระยะใกล้ๆ จากบ้านมาทำงาน ไม่ได้ข้ามจังหวัด ก็ไม่มีปัญหาอะไรครับ สรุปภาพรวมดวงชะตาในเดือนตุลาคม ดวงส่วนใหญ่ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ เรียกว่าดวงดีมากกว่าร้าย ด้านการเงินก็มั่นคง มีเข้ามาหมุนใช้จ่ายคล่องตัวตลอดทั้งเดือน รายได้เพิ่มขึ้นมาจากหลายแหล่งที่มา โดยเฉพาะจากรายได้หลักครับ ส่วนการทำงานก็อยู่ในจุดที่ดวงกำลังจะก้าวหน้า เติบโตไปอีกขั้น จะมีงานใหญ่รอคุณอยู่ ให้ได้พิสูจน์ฝีมือ ซึ่งถ้าทำสำเร็จ อนาคตไปต่อได้อีกไกลครับ รวมถึงเรื่องการเลื่อนขั้น เรื่องตำแหน่ง ด้านนี้ก็จะมีข่าวดีเช่นกันครับ เตรียมตัวรอกันได้เลยครับ รับรองว่าสมหวังดังใจกันทั่วหน้าครับ บริการดูดวงราคาเริ่มต้นเพียง สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น รับตรวจดวงชะตา การเงิน การงาน ความรัก สุขภาพ และเรื่องอื่นๆ ทั้งอดีต ปัจจุบัน อนาคต ติดต่อทักไลน์ที่ขึ้นหน้าจอนี้ได้เลยครับ